ยังเศร้าอยู่ ถ้ายังเศร้าอยู่แนะนำลุกขึ้น twerk แกเห็นมิวเลิฟไหม เห็นน้องมิวไหม น้องมิวไปออกงานที่ต่างประเทศ ร้องไห้เสร็จ twerk ชอบ energy อะร้องไห้เสร็จ twerk เพื่อดึงความรู้สึก ที่มันดิ่งดาวให้กลับขึ้นมา balance อีกครั้งหนึ่ง น้องมิวนะคะ twerk เราจะสามารถเราลองใช้วิธีนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะ ใช้วิธีอื่นลอง twerk ดูก่อน นะ ลองตั้งองศาตูดและ เราะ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 สัก 5-6 ครั้ง เสร็จปั๊บดูว่าใจเราอ่ะมันผ่อนคลายหรือยัง ถ้ามันคลายแล้วเนี่ยอ่ะแสดงว่าจุดนี้ได้ผลนะลองใช้ดู พี่มิวสวยมาก พี่มิว twerk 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 นะคะ <laughs> ชอบมากชอบมาก